สวัสดีวัยรุ่นแต่วันทุกคนที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ARMDUN ในคลิปนี้เราก็จะยก 10 อันดับตัวละครที่จะแบก ID คุณตั้งแต่ยุคเมืองไฟเข้าเกมมาว่ามีตัวอะไรตึงๆกันบ้างตัวไหนมันจะ top meta ที่จะอยู่ค้ำฟ้าและคอยฟาดมอนหาเพชรฟรีให้กับพวกเราเอาละครับก่อนจะไปดูกันผมก็ขอฝากสปอนเซอร์สุดน่ารักของช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง
OverTopup ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้คุณเลือกเติมกันแบบหลากหลายพร้อมโปรโมชั่นเกนชินที่ลดแรงกระจุยกระจายบริการแบบสะดวกสบายกับการเติมเกมผ่าน UID และ ID Pass แอดมินคุยง่ายบริการสไตล์เป็นกันเอง Enjoy กับการเล่นเกมแถมปลอดภัย100%อย่าลืมไปเติมเกมกับ OverTopup Up Up Up
UG Phone แอปพลิเคชัน cloud phone ที่สามารถเล่นเกมได้โดยที่ไม่ต้องใช้พื้นที่ในเครื่อง มีระบบปล่อยบอทฟาร์มเกมได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ดีชนิดที่ว่าปิดมือถือไปแล้วเกมของคุณก็ยังคงฟาร์มได้อยู่ต่อไป ค่าใช้จ่ายไม่แพงมากเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทโคตรตึง โดยเฉพาะเครื่อง MVP เครื่องนี้ใช้ทีนึกว่ามี gaming phone โหดๆเป็นของตัวเอง สนใจโหลดมาใช้กันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ฝากกันไปด้วยครับกับ UG Phone ก่อนจะไปดูกันก็ขอทำความเข้าใจกันก่อนว่าการจัดอันดับตัวละครในคลิปนี้มันมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวที่ผมรวบรวมมาจากประสบการณ์การหนังชีวิตในไลฟ์ลงอบิดให้กับทางบ้านมามากมายเพราะฉะนั้นอันดับตัวละครในคลิปนี้จะจัดแบบเน้นเอาไปใช้งานจริงๆในรูปแบบที่ไม่ได้มีของเวอร์วังระดับวานส่วนมากจะอยู่ที่ C0 R0 หรือว่ามี R1 แบบทีมเต็มหรือทีมไม่เต็มปะปนกันไปเอาล่ะ10 อันดับ DPS แบก ID ที่จัดโดยผมเองจะมีตัวไหนกันบ้างนั้นไปดูกันเลยครับกับอันดับที่ 10 โจเอคอรีนหนึ่งในตัวละครทรงโจเอที่ใช้ปืนในเกมที่มีอยู่ไม่กี่ตัวแต่ติดอันดับ 10 อย่าเพิ่งน้อยใจไปครับเพราะว่ามี DPS อีกตั้งหลายตัวที่ไม่ได้มาถึงจุดนี้โจเอคอรีนติดอันดับที่ 10 ได้ก็ถือว่าโหดแล้วก็ตึงจะจัดแล้วตัวโจเอคอรีนออกมาตั้งแต่ปลายเมืองน้ำแต่ตอนนี้จบเมืองไฟแล้วก็ยังเล่นได้ดีอยู่ในเรื่องของ damage โจเอคอรีนอาจจะไม่ได้ทำเลขก้อนใหญ่ๆเท่ๆแบบใครเขาเพราะว่าเจ๊เนี่ยเน้นยิงที damage ขึ้นจอจนตาลายเอานะครับจบ rotation หนึ่ง damage รวมกันก็ถือว่าไม่ธรรมดาจัดได้ว่า damage ส่วนตัวแรงใช้ได้แล้วที่เหลือค่อยไปหา DPS นอกสนามมาเพิ่ม damage ทีมเอาพอพูดถึงเรื่องของทีมโจเอคอรีนของเราก็ไม่ได้แพงมากหลักๆขอแค่มีน้องนาเอามาเล่นทีมปลุกเราบีบอัดแพ้ขยายมีตัวลดต้านทานสักตัวแล้วใส่ตัว damage นอกสนามมาช่วยอีกทีแค่นี้มอนก็เลือดละลายหรือจะย้ายไปเล่นทีมสาย Hyperbloom ก็ได้ตัวเจ๊ก็ยังยิงปลุกเราเหมือนเดิมแต่ว่ามีเพิ่มเติมคือ Hyperbloom ช่วยสอยตูดมอนช่วยเจ๊คอลีนจากนอกสนามอีกทีและที่พิเศษไปกว่านั้นนั่นก็คือโจเอคอลีนมีคู่หูใหม่แล้วครับนั่นก็คือน้องอิเนฟาสาวธาตุไฟฟ้านอกรีดที่ทำปฏิกิริยาธาตุ Lunar Charge หรือชาร์จจันทราที่โคตรจะตึงตึงจนทำยาเอะกับฟิตต้องร้องเพราะว่าถ้าเอาน้องอิเนฟามาคู่กับโจเอคอรีนและทำทีมชาร์จไฟฟ้าเจ๊คอลีนจะลืมน้องนารวมไปถึงตัวไฟฟ้านอกสนามเก่าๆไปด้วยเลยครับ damage ดีกว่าแบบ main ยาเอะฟิตแค้นให้กับสิ่งนี้และถึงแม้ว่าอนาคตน้องอิเนฟาเนี่ยอาจจะต้องเอาไปเล่นกับตัวเมืองใหม่แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าน้องอิเนฟาคู่เจ๊คอรีนเนี่ยเป็นทีมที่ตึงเป็นอันดับต้นๆของโจเอคอลีนเองเลยครับและด้วยความที่เป็นอย่างนี้เราเองก็จะมีลุ้นด้วยครับว่าโจเอคอรีนของเราเนี่ยจะหุ้นขึ้นในเมืองหนองคาย patch 6.0 บวกๆทำไมถึงหุ้นขึ้นก็เพราะว่าอินเนฟาอาจจะได้ flag ใหม่ หรืออาจจะมีตัวใหม่ที่มาเล่นคู่กับเจคอลีนได้ดีกว่าอะไรงี้ ก็จากที่พูดไปครับสรุปได้ว่าโจเอคอลีนเนี่ยทีมไม่ได้แพงมากใช้ตัว 4 ดาวแทนได้ค่อนข้างดี หลักๆเจเน้นเล่นคู่กับตัว 5 ดาวอีกตัวอย่างน้องอินเนฟาหรือว่าน้องนา ผมจัดให้ว่าราคากลางๆครับสำหรับทีมของเจคอรีนและสุดท้ายในเรื่องของการใช้งานเจคอรีนของเราเนี่ยผมมองว่าใช้ได้ไปอีกยาวครับเพราะว่าตัวใหม่ที่มาเล่นกับเจคอรีนอย่างน้องอินเนฟาเนี่ยเล่นคู่กันได้ดี ก็แสดงว่าอนาคตข้างหน้า ก็จะมีโอกาสที่โจเอคอรีนจะมีตัวใหม่มาเล่นคู่ได้ดีเพิ่มขึ้นไปอีกก็มารอดูกันครับว่าโจเอคอรีนธาตุไฟฟ้าธรรมดากับธาตุไฟฟ้านอกรีตแบบอินเนฟาเนี่ยการ combo แบบนี้จะไปกันได้อีกไกลขนาดไหน อันดับที่ 9 พี่วิโรธและอายกะอาจจะงงว่าทำไมมีถึง 2 ตัวว่าอันดับ 9 เพราะว่าผมให้ 2 ตัวนี้มันพอๆกันครับ และที่พิเศษไปกว่านั้น การที่ทั้งพี่วิและอายกะมาจนถึงอันดับ 9 ได้นี้ มันต้องมีน้องเอ็กคอฟี่หรือว่าน้องฟี่ด้วยนะ ไม่งั้นผมอาจจะให้ตกไปอยู่กับอันดับเดียวกับเจคอรีน และก็ให้โจเอคอรีนขึ้นมาอันดับนี้แทน โดยทั้ง 2 ตัวนี้ผมว่าคนที่มีประสบการณ์ที่อยู่ในยุคมืดของตัวธาตุน้ำแข็งคงจะเข้าใจกันดีเลยว่าสภาพเป็นยังไง วิ่งคิดเลขจัดๆหลายคนงงวิ่งคิดเลขคืออะไรลันทดไงครับโอ้โหสมัยนั้นนี่คือแบบทำอะไรแทบไม่ได้ใครพลาดเอาไปเจอมอนแปะธาตุใส่ตัวเองและลดต้านทานไม่ได้นี่คือบอกเลยว่าซึมชิบหายแทบจะไม่ได้ใช้เพิ่งลืมตาอ้าปากได้ตอนที่บอสใหม่ที่อวยธาตุน้ำแข็งมันเข้ามากับที่สุดไปกว่านั้นคือการมาของน้องฟี่เอ็ดคอฟฟี่ที่นับได้ว่าเป็นเทพธิดาของธาตุน้ำแข็งของ2ตัวนี้เลยก็ว่าได้แถมน้องฟี่เนี่ยใช้คู่กับน้องฟูรินะได้ดีการ combo กันที่โหดชิบหายของ2ตัวนี้ทำให้พี่วิและอายากะกลับมายืนได้แบบนี้ครับและดันให้2ตัวนี้กลับมาติด top 10 DPS แบก ID ได้ครับนี่แหละครับคือความโหดของน้องเอ็กคอฟฟี่กลายเป็นว่าน้องฟี่เนี่ยจะแบก ID ซะมากกว่าเฮ้ยแต่ว่าเราพูดถึง DPS ไงถ้ามีน้องฟี่ให้2คนนี้ก็ถือได้ว่า2คนนี้เนี่ยคืออันดับ 9 ที่แท้จริงแล้วครับบอกเลย2คนนี้ได้น้องฟี่ไปเหมือนกับโดนชุบชีวิตกลับมาพี่วินี่คือต่อยมอนยับยับอายากะเปิด ulti ทีดังพับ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 บูบี้มอนคืนได้สำเร็จอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณมีน้องฟี่ให้2ตัวนี้และจากประวัติที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ก็คงจะได้กลิ่นกันมาบ้างแล้วใช่ไหมว่าไอ้2ตัวนี้เนี่ยถ้าจะเอามาแบก ID มันจะต้องเป็นทีมแพงครับใช่แล้วครับทีมเต็มของพี่วิและอายากะเหมือนกันและก็ค่อนข้างแพงเพราะว่ามีตัว5ดาวถึง3ตัวได้แก่พี่วิหรืออายากะเองแล้ว1และน้องฟี่กับฟูรินะอีก2ครับรวมกันเป็น3ตัว5ดาวทีมและคุณจะสานต่อความแพงด้วยการใส่เย่หลานหรือเฉินเหอเข้าไปหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้มันแพงไปมากกว่านี้แล้วก็สามารถเลือกเอาตัว4ดาวเข้ามาแทนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่ main 2ตัวนี้แล้วทำทีมแพงครบได้เตรียมฟินกับ damage ที่ได้รับจาก main ของคุณได้เลยและนี่แหละครับคืออันดับที่9ซื้อฟี่มาให้คู่นี้ได้เกิดซะสลับพี่วิอายากะถ้าไม่มีฟี่เนี่ยผมให้อยู่อันดับ10เผลอๆเจ๊คอลีจะขึ้นมาอันดับ9ด้วยนะครับอันดับที่ 8 ผู้ที่เคยอยู่บนจุดสูงสุดของ DPS เป็น1ใน3 DPS ที่ตึงที่สุดในยุคทำไมปัจจุบันถึงได้ลงมาถึงจุดนี้ที่บุกร้าวบีบอัดแพ้ขยายไม่ดีตรงไหนทำไมกันเพราะว่าแม่งมอนแกงไอ้ หมดเลยมาด top 3 DPS สมัยก่อน ชิบหายระดับ Hyperbloom ก็ช่วยไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามอนเอา mechanic เก็บเกจน้ำแข็งก่อนแล้วค่อยตีผมนะครับ แบบนี้พี่แต้มบอกกูพอเลยกูมีแค่มะเฟืองมึงจะเอาไหมอ่ะเปลี่ยนไปตีเจวาร์ปหน่อยก็แล้วกันเผื่อจะดูดีขึ้นแม่งมีโล่ธาตุน้ำแข็งอีกไม้มันทำอะไรธาตุน้ำแข็งไม่ได้เฮ้ยเอาไปเจอกับบาร์บีคอนอ้วนโกมแล้วกันถ้างั้นหนักเลยทีนี้แม่งต้านทานไม้แถมเว้นโชว์อีกต่างหากพี่แต้มนี่แทบจะเป็นลมเมื่อก่อนผมไม่เคยเชื่อเลยครับคำพูดที่พี่แต้มบอกว่าพี่แกเป็นเสมียนผู้บอกบางวันนี้กูเชื่อก็ได้แต่ละอย่างที่เกมแกงมอนโล่น้ำแข็งมอนต้านธาตุไม้ mechanic เฉพาะทุกอย่างรุมกระทืบพี่แกอย่างหนักหน่วงเละขนาดนี้แต่ยังเอาตัวรอดมาจนถึงที่8ได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับสำหรับพี่แกจริงๆพี่แกก็พอๆกับไอ้พวกอันดับ9นั่นแหละถ้ามีน้องฟี่นะแต่ถ้าไอ้2ตัวนั้นไม่มีน้องฟี่ก็ไม่มีทางมาถึงพี่แกได้แน่ๆแต่นั่นแหละครับที่ผมให้พี่แต้มอันดับ8เนี่ยก็เพราะว่าทีมถูกกว่าใช้5ดาวถึง2ตัวเป็นพี่แต้มน้องนาที่เหลือเป็น4ดาว2ตัวอย่างนายน้อยแล้วก็ชินิบุแค่นี้ก็เปรี้ยวตีนแบกไอดีได้แล้วครับถ้าเกิดว่ามอนไม่แกงไปซะก่อนนะ damage ของพี่แกยังแรงเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนเลยครับเพียงแต่ว่าปัจจุบันมอนในยุคใหม่ที่ออกมาเนี่ยมันมี mechanic เฉพาะแล้วก็ดันมีโล่น้ำแข็งเยอะพี่แต้มแกก็เลยอาจจะโดนลดบทบาทลงนั่นแหละครับ damage แรงแต่เกมแกงไม่อยากให้เล่นตัวพี่แกมันก็นานแล้วออกมาตั้งแต่ช่วงกลางๆเมืองไม้คงจะเป็นไม้ใกล้ฝั่งที่รอวันตายแต่ไอ้ไม้ใกล้ฝั่งท่อนนี้เนี่ยถ้ามันได้เจอมอนไม่มีโล่น้ำแข็งไม่มี mechanic เฉพาะน้อยลงเมื่อไหร่นะมันพร้อมเอาไม้ฟาดมอนจนตายแน่นอนครับด้วยความแค้นกูแรงแต่กูเล่นไม่ได้กูโดนใบสำหรับใครที่เล็งพี่แต้มเอาไว้นะครับก็ดูกันดีๆว่ามอนในช่วงนั้นมันแกงพี่แกขนาดไหนแต่ถึงแม้จะมีแต่เรื่องแย่ๆเรื่องดีๆมันก็มีอยู่บ้างครับเพราะว่าในเมืองใหม่หนองคายมันอาจจะมีอะไรที่มาช่วยพี่แต้มก็ได้ครับขนาดไฟฟ้ายังมีไฟฟ้านอกรีดเป็นไปได้ไหมว่าเราจะมีไม้นอกรีดเหมือนกันอันดับที่ 7 นาเวียแม่สาวพกปืนคนเมืองคอนอีกหนึ่งตัวละครที่ใช้ปืนเป็นอาวุธต่อจากโจเอคอรีนน้องนาเวียคือแบกปืนมาจนถึงอันดับที่ 7 ได้เพราะว่า damage ที่บูม และทีมที่ถูกบวกอิสระมากๆในยุคที่พี่แต้มทีมไม้โดนแกงยุคที่มอนมี mechanic ใหม่แต่นาเวียยังรอดมาจนถึงอันดับที่ 7 ได้ก็เพราะว่าจัดทีมได้หลากหลายนี่แหละครับโดยตัวนาเวียเนี่ยเธอต้องการกระสุนปืนจากการทำปฏิกิริยาธาตุตกผลึกนาเวียขอแค่นี้ก็สามารถมอบลูกปืนหอมๆใส่มอนให้เป็นของขวัญได้แล้วโดย damage ของน้องจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับทีมที่จัดทีมที่แรงสุดก็คงจะเป็นทีมที่มีตัว buff พลังโจมตีดีๆอย่างเบนเน็ตมีเทพไฟแล้วก็เซียงหลิงแปะธาตุไฟทำกระสุนให้น้องจากนอกสนามบวกมีฟุรินะหรือเจ๊เสือหรือจะเป็นตัว damage นอกสนามอีกตัวก็ได้ถ้าได้ทีมประมาณตามภาพผมบอกเลยว่ามอนโดนยิงทีตัวขาดแน่ๆเดือดมากๆครับทีมแพงของน้องแต่ว่าการเอาไปเจอมอนแปลกๆอย่างพวกไอ้บอสอวยน้ำแข็งที่ต้องแปะธาตุน้ำแข็งก่อนถึงจะยิงเข้าเราก็แค่เปลี่ยนเพื่อนร่วมทีมเอาเป็นตัวธาตุน้ำแข็งมาเพื่อทำ mechanic มันแค่นั้นเราก็สามารถทำ damage กับบอสต่อไปได้ damage ที่ทำมันอาจจะลดลงแต่ก็ยังผ่านได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนตัว DPS เป็นธาตุน้ำแข็งนี่แหละครับคือความแข็งแกร่งของน้องนาเวีย damage มีบวกความอิสระที่จัดทีมคู่กับธาตุ meta ได้น้องก็เลยยังแบก ID ได้อยู่ส่วนในเรื่องของน้องยังเล่นได้อีกนานไหมอันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าอีกนานแน่ยิ่งถ้าเกิดว่าของตึงด้วยส สบายๆมีกลุ่มดาวด้วยนี่ยิ่งไม่ต้องห่วงเลยที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเหตุผลเดิมครับน้องเอาไปเล่นกับธาตุ meta อย่างธาตุไฟธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งพวกธาตุไฟฟ้านอกรีตก็น่าจะเล่นด้วยได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรน้องยังเก็บผนึกธาตุได้เหมือนเดิมน้องก็เลยยังได้เล่นไปอีกยาวแน่นอนอย่างหนักสุดๆก็คือการเอาน้องไปเป็นตัว quick swap สลับออกมายิงในตอนที่กระสุนครบก็ถือได้ว่ายังมีที่ยืนอยู่เหมือนเดิมครับสลับนาเวีย DPS หินที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคไคเมนปั้นให้ตึงคริอย่าต่ำกว่า80ไม่งั้นเดี๋ยวลูกปืนทู่อันดับที่ 6 3 ทหารเสือตัวโหดของเมืองไฟมากองรวมกันอยู่ตรงนี้ได้แก่มั่วระนี้น้องโคตรโหดกระโดดกัดระเหยทีมมอนขาดครึ่งตัวชัวร์แต่ถ้าเกิดว่าเล็งไม่ดีน้องก็ว่าวชัวร์เหมือนกันขนาดปรับมาแล้วนะต่อไปโจเอชาสกาตัวลมบ้าอะไรไม่ทำ damage ธาตุลมแต่ทำ damage ธาตุอื่นและระเหยละลายได้โคตรแรงชิบหายแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเจอมอนหมู่เจ๊ก็บอกว่ากูก็ชิบหายเหมือนกันและคนสุดท้ายกับพรีคิน้อยเอ้ยคินิดที่อย่าริอาจทำคริน้อยตามชื่อเขาเป็น DPS ไม้ที่ทำ damage ก้อนได้แรงมากๆแต่ไอ้ก้อนที่แรงมากๆที่ว่าถ้าทำคริมาไม่ดีมันก็จะกลายเป็นเศษ Skibidi ทันทีในตอนที่คุณไม่ติดคริแถมถ้าเกิดว่าเอาไปเจอมอนหมู่ก็ร้องพอๆกับเจชาสก้าเลยครับนั่นเลยครับ3ทหารเสือของเมืองไฟเอาจริงๆแรงมากๆทั้ง3ตัวโดยทั้ง3ตัวนี้ถ้าเกิดว่าผู้เล่นเล่นจนชำนาญมันยังสามารถดึงประสิทธิภาพออกมาได้มากกว่านี้อีกโดยเฉพาะน้องมั่วระนี้น้องมั่วเนี่ยผมถือให้เป็นตัวที่ตึงสุดใน3ตัวนี้เลยเนื่องด้วยมอนหมู่ที่มาไม่เกิน4ตัวน้องก็ไม่กลัวแถมก็ยังสู้บอสสู้มอนเดี่ยวได้โหดอยู่แล้วแล้ว damage ในทีมระเหยมั่วระนิเทพไฟเจ๊เสือโคตรเดือดคนเป็น main น้องแท้ๆกัดทีพี่นิวมีสะดุ้งตัวละครโคตรม้ามืดที่ถึงแม้ว่าผมให้อยู่ในอันดับที่6แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นจนตึงคุณจะสามารถผลักน้องไปอยู่อันดับต้นๆมากกว่านี้ได้เลยครับสำหรับน้องมั่วระนิตัวต่อไปโจเอชาสกาสาวทรงเจแบกปืนที่โตที่สุดในเกมเธอคนนี้ปืนใหญ่สุดแล้วแล้ว damage เองก็ใหญ่ด้วยเหมือนกันถ้าได้เล่นอยู่ในทีมระเหยละลายโจเอชาสกาจะเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้แรงมากๆอีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่สามารถเล่นในทีมที่โคตรถูกได้เพียงแค่คุณใส่ตัวละครธาตุไฟกับธาตุน้ำหรือธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งเพื่อเอากระสุนไปทำปฏิกิริยา meta ระเหยละลายมอนที่โดนไปก็รับรองว่าหายครับและถ้าเกิดว่าโจเออยู่ในทีมที่แพงเจชาสกาเทพไฟยายบีเบนเน็ตหรือว่าฟูรินะไว้ buff อีกทีผมบอกเลยทีมนี้ damage บ้าไปเลยเจอมอนเดี่ยวยิงแป๊บเดียวตายแน่ๆเจอมอนหมู่อาจจะช้าหน่อยแต่ก็มีวิธีแก้นั่นก็คือหันหลังให้กับมอนที่เราไม่ได้สนใจเล็งแต่มอนที่เราจะยิงอย่างเดียวมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุดแบบ 300% แต่ก็ช่วยทำให้เราเก็บมอนทีละตัวไปได้เร็วขึ้นเฉยๆมอนหมู่เจอาจจะขอยอมแต่มอนเดี่ยวเจบอกสู้ตายยิงกระจุยกระจายมอนหลับสบายเหมือนนอนบนที่นอนโตโต้เลยและคนสุดท้ายใน3ทหารเสือพ่อหนุ่มคริน้อยเฮ้ยคินิดอีกแล้วพี่คนนี้เป็น DPS ธาตุไม้ที่ทำเลขเขียวใหญ่ๆให้คนได้ฟินกันได้ถ้าปั้นมาดีจริงบวก cancel animation ยิง5ครั้งได้จนชินนับได้ว่าเดือดชิบหายเพราะว่าคุณจะสามารถละลายเลือดมอนเดี่ยวได้แบบไวมากแต่นั่นแหละครับเล่นท่ายากจัดๆบางคนอาจจะเวียนหัวก่อนได้แต่ว่าตัวพี่แกเนี่ยเจอมอนหมู่ได้ไม่ค่อยดีเพราะว่า AOE พี่แกมันแคบซะเหลือเกินแต่ก็ยังเผื่อไว้ให้กับคนที่ฝีมือตึงๆหน่อยครับถ้าเกิดว่าแพ็คบอลเป็นเนี่ยพี่คินิดเฮ้ยคิน้อยเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วก็พร้อมที่จะปาระเบิดกลิ่นมะนาวใส่มอนให้วอดวายได้แน่นอนและสุดท้ายทีมของพี่คินิดเนี่ยไม่ได้แพงอะไรมากพี่คินิดขอแค่ตัวละครแปะไฟนอกสนามสักตัว บวกกับตัว buff พลังโจมตีแถมกับแฟก4ไม้ไว้ลดต้านทานมอนแค่นั้นพี่แกก็เล่นได้แล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ทีมแพงของพี่คินิดก็เพียงแค่คุณใส่เทพไฟลงไปเท่านั้นก็จบเลยเห็นไหมเป็นทีมที่ถูกกว่าชาวบ้านก็หมดกันไปครับกับ3ทหารเสือที่อยู่อันดับร่วมกันบางตัวละครในนี้ถ้าเกิดว่าคุณเล่นช่ำๆหน่อยก็มีไปเทียบกับพวกอันดับที่ดีกว่านี้ได้เลยแต่นั่นแหละครับมันมีข้อจำกัดไงไม่ใช่ว่าเริ่มมาแล้วทุกคนจะเล่นได้มันต้องมีการฝึกฝนอดทนทำของผมก็เลยให้ทั้ง3ตัวเนี่ยที่ตึงขนาดนี้อยู่ในอันดับที่6นี้กันเพราะว่าตัวละครทั้ง3ตัวนี้เล่นง่ายๆก็ได้ damage ที่โอเคในอันดับที่6แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นท่ายากของตัวละครเหล่านี้ได้มันก็จะไปเทียบเคียงกับอันดับที่5หรือมากกว่านั้นได้เลยครับก็ผ่านกันไปครึ่งหนึ่งแล้วสำหรับ 10 อันดับ DPS แบก ID นี่ขนาดผมย่อมาแล้วยังยาวขนาดนี้เอาละเพื่อเป็นการไม่ให้ยาวจนเกินไปผมขอทำเป็น 2 EP นะครับสำหรับคอนเทนต์นี้คลิปนี้ก็จะเป็นอันดับที่ 10 ถึง 6 ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่5ถึง1ครับบอกตรงๆว่าคุณอาจจะมองว่าตัวละครอันดับที่ 10 ถึง 6 ไม่ได้โหดเพราะว่าอันดับมันอยู่ท้ายๆถ้าเกิดว่าคุณคิดอย่างนี้ผมบอกเลยว่าคิดผิดเพราะว่าการที่ขึ้นมาเป็น 10 อันดับ DPS แบก ID ได้เนี่ยมันจะต้องเป็นตัวตึงเหล่านี้จริงๆเพราะฉะนั้นตัวที่ไม่ติดนี่ก็คือเรียกได้ว่าอาจจะเล่นไม่ได้ไปแล้วในบางตัวแล้วถ้าเกิดว่ามอนมันอวยมากๆครับไอ้พวกตัวละคร 10 ถึง 6 นี้อาจจะสามารถลูบคม5อันดับในคลิปต่อไปได้ก็ได้เกมนี้ช่วงหลังๆตัวมันเก่งตามมอนอวยแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าตัวละครทั้ง10อันดับที่ผมจัดมาบางตัวมันสามารถเอาตัวรอดได้แม้มอนไม่ได้อวยมันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นใน10อันดับถ้าเกิดว่าคุณอวยใครสักคนและเก็บทีมเขาจนครบเล่นต่อไปได้อีกยาวแน่นอนเอาละอีก5อันดับที่เหลือไว้เจอกันครับในคลิปต่อไปสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของเราถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนพวกเราก็สามารถเริ่มต้นด้วยการกดไลค์เป็นการสนับสนุนที่ง่ายและฟรีแถมได้ผลดีมากๆหรือถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิกมูจิน่าโดยเริ่มต้นเพียง20 บาทมูจิน่าซุกซนใจดีจังหรือถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนมากกว่านั้นก็ยังตำราคาอื่นกันได้แล้วก็ขอขอบคุณมูจิน่าทุกท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาตั้งแต่ระดับสูงสุดมูจิน่าดูไบระดับเสียมาเองเลยครับพี่มูจิน่าเจ้าสัวและมูจิน่าเป่าตุงขอบคุณมากๆเลยครับและมูจิน่ามูทู่กับมูจิน่าซุกซนใจดีมากๆเหมือนกันขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นมูจิน่าระดับไหนผมขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณที่กดไลค์หรือจะเป็นคุณที่คอมเมนต์คุยเล่นกับเราทุกอย่างทุกการกระทำเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำช่องต่อไปเป็นอย่างดีขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับคลิปนี้ผมARMDUNขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ